ต่อกันที่วัดดงนาเพลินค่ะแม่ไร่มาอ่ามาร่ำถวายเนาะค่ะร่ำถวายขอโชคเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้ อ่า เจ็ดสามแปดเนาะค่ะก็ได้สามตัวโต๊ดเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้สิส่งได้ตัวใดเนาะค่ะเราก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ว่าแม่ไร่จะส่งได้ตอนนี้ กำลังเตรียมอยู่พูนล่ะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมกำลังย่างไปนะคะท่านผู้ ทักทายกันได้นะคะ ภาพชัดว่าค่ะสัญญาณก็จะอาจจะบ่ค่อยดี โอ้ ฮ้อนแดดมากค่ะท่านผู้ชม คุณค่ะกำลังพากันกวาดใบไม้อยู่คุณทางไม่ไล่ก็ได้ ท่านผู้ชมถามว่าเอาเจบุญเป็นอีหยังลูกคือบ่ค่อยเห็นออกคลิปบ่ซั่นกะบ่ได้เป็นหยังกันเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ายากเนาะค่ะค่ายากหลายอันหลายอย่างบัดนี้ก็จะได้ เสร็จมื้อนี้ล่ะค่ะก็จะได้หัน หันกลับมาเฮ็ดคลิปอย่างเต็มที่เนาะค่ะ บ่ว่าเลขเด็ดเลขดังอยู่ไสก็สิไปตามค่ะ จะไปฮอดน้องอุ้งอิงอุ้งอังพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้แม่ไล่ก็มาแล้วค่ะแม่ไล่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้แม่ไล่มาร่ำถวายปู่เนาะ งวดที่แรกอ่าเมื่อกี้นี่แตกสามตัวโต๊ดบ่ค่ะแม่
แม่นสามตัวโต๊ะเจ็ดสามแปดแต่ไม่ไรไม่ได้ลง
เจ็ด
YouTube ค่ะ
อื มแต่แม่ไล่ไม่ได้ลงเนาะค่ะท่านผู้ชมวันนี้เอาใหม่เนาะค่ะ
ช่อง YouTube บ่ได้ไปไม่ได้ก็เลยบ่ได้ทายเลย
ค่ะเธอไม่ไล่กับบ่ได้เดินทางมานี่จักงวดละสองสามงวดแล้วนะแม่เนาะ
แม่นจ้า
ทั้งค่ายากหลายอัน
แม่นจ้า
ค่ะ
แม่โต๊ด
ได้โต๊ดเนาะค่ะ
เอา
โอ้ได้โต๊ดสามตัวก็สุดยอดแล้วค่ะ
เลย
เดี๋ยวรอแม่ไล่แม่ไล่กำลังแต่งขันเนาะค่ะแป๊บเดียว วันนี้อย่าพลาดชมนะค่ะร่างทรงปู่เอ่อปู่อือลือกับเจส้มเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อันอันถ่ายรูปแม่ละขึ้นขึ้นโกกับแม่นะ
ปู่ฤาษีอินดำเนาะค่ะ
ถ่ายรูปไปเอาขึ้นโกไล่สดนะ
ไม่ว่าจะเป็นนาคน้อยค่ะท่านผู้ชมนาคน้อยก็ทรงค่ะ
เดี๋ยวไปใส่ต่อ
วันนี้ เอาแบบจุกๆไปเลย แต่ว่าเจบุญจะไล่สดคลิปนึงเนาะค่ะเพราะว่าโทรศัพท์มันฮ้อน
อย่าง
มันฮ้อนแล้วก็จะได้ให้เป็นคลิปคลิปคลิปให้เบิ่งค่ะ โทรศัพท์มันร้อนนะคะเพราะฮ้อนมาแล้วบัดนี้ ดับไม่บ่สามารถที่จะถ่าย เป็นไลฟ์สดให้แม่แม่ๆเบิ่งได้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะแม่ไล่สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
แฟน
ะ
ะ
เอฟ ซี อ่าทั่วโลกเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่ไล่ได้มาขอโชคขอลาภวัดดงนะเพิ่นอ่าแม่ไล่พาน้องมิ้นอ่ามาเบิ่งประตูโค้งน้ำแล้วก็อ่ามี เอฟ ซี น้องมิ้นจะเอาปู่เวสสุวรรณโนมาถวายก็เลยว่าเบิ่งหืมองสิเตเทฐาน
อ ม ค่ะ
เทฐานองค์เพิ่นที่ที่ที่สิให้เพิ่นยืนอ่าประทับ
ค่ะ
ก็เลยพากันมาก็เลยเดินทางมาดงนะเพิ่นก็เลยได้มา
ก็เลยได้เดินทางมา มาแต่เช้าเพิ่งฮอดป่ะแม่
แมนไก่คัก
ไกลครับ
แปดสองหน่วยกิโล เอฟ ซี เอ้ยเหลือตุนสัตว์ไม่ไร
ไกลอยู่ที่เนาะ
<laughs> ไก่คักไก่เนี่ยเที่ยวมาเป็นปีสองปีสามปีแล้วอ่าเพื่ออ่าให้แฟน เอฟ ซี ได้มีเงินมีทองเนาะได้ได้
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขได้ไปซื้อไปสอยได้อ่ามีเงินไม่ค้ำตามที่อ่าไม่ไล่ได้เที่ยวมาดงนะเพิ่นนี่กะเลขปู่ย่าเข้าตลอดเด้
แม่นค่ะแม่น
เออแล้วก็คนติดตามกะอ่ารู้จักกะย้อนวัดดงนะเพิ่น
ค่ะ
รู้จักแม่ไล่กับปู่ฤาษีนำกับน้องมิ้นก็ได้
แม่นค่ะ
ค่ะ
ก็คืออันต้นกำเนิดคือจุดจุดตรงนี้ อันละแม่ไล่ก็เลยที่ผ่านมาอ่าเลขแม่ไล่กับเขาปู่ชีวขาวของปู่อ่าศรีสุโธก็เข้างวดที่อ่าเก้าหนึ่งเจ็ด อ่าแม่ไล่ถ่ายคลิปอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแฟน เอฟ ซี กับตับลินกับเขาเนาะงวดต่อมาปู่ชีวขาวลงผ่านล่างกับให้สองหาหาสองค่าน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
เรางวดงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ของปู่อ่าชีวขาวเพิ่นให้เกตสี่หนึ่งหนึ่งสี่เกตมันสุยแต้มเดียวแต่ว่าไปเข้าของอ่าของปู่ ปู่แสงคำ
โอ้ปูแสงข้ามให้
อืมปู่แสงคำ
แมนค่ะ
สามตัวตรงๆเนาะ
ที่ส่งอยู่บ้านแม่ไร่น่ะเนาะ
แมนแมนแต่แม่ไล่บ่ได้ถ่ายคลิป
อืม ค่ะ
เพราะว่าช่อง YouTube บ่ได้ไปเนาะ
อ๋อ ค่ะ
บัดนี้ก็มีแต่ช่องแม่ไล่แม่ไล่ก็เลยวุ่นวายกับอันนี้ก็เลยบ่มีผู้ถ่ายคลิปให้ก็เลยบ่ได้เอาลง
ค่ะยากให้บ้านสิค่ะอืมค่ะ
แมนยาก
อืมก็หมด
อ่ามันต้องมีคนถ่ายแต่เวลาเฮาส่งแม่นบ่
แม่นแม่นค่ะแม่
เออนั่นล่ะวันนี้บ่มีผู้ถ่ายแม่ไล่ก็เลยเอาแต่ตัวเลขให้แฟน เอฟ ซี ผู้สำหรับคนโทรมาถาม
ค่ะ
นั่นล่ะซุ่มเขาเจ้าโทรมาถามก็เขาเจ้าก็มีโซ่ไม่ลาภอยู่ดอกเออเขาเจ้าถือนะว่าปังๆกันสุขูสุคนอยู่ดอกอ่าแม่ไรมามื้อนี้วัดดงนาเพิ่นก็สิมาขอโชคขอลาภนำปู่ย่าอ่าแต่รู้สึกว่าอ่าจะเป็นปู่เวสสุวรรณโน จะลงพานล่างแม่ไรมื้อนี้เด้อแม่นค่ะ
อืม มื้อนี้นะคะเนาะคือปู่เวสสุวรรณโน
เออเพราะว่าปู่เวสที่ผ่านมาปู่เวสให้เข้าสองงวดติดต่อกันเด้งวดน่ะเพิ่นให้เข้าเกณฑ์ห้ามันออกเกณฑ์หาล่าง
ค่ะแม่น
แม่นค่ะ
ตรงๆเลยงวดนั้น
แล้วก็
นั่นล่ะเอามื้อนี้เพิ่นอาจยาสายย่านเพิ่นอาจจะมาลงผ่านล่างแม่ไรวันนี้จะขอโชค
ค่ะ
เพราะว่าจะสร้างประตูโค้งให้อ่าสำเร็จอยากให้อันนี้ลุล่วงอ่าก็แม่ไล่ก็ขอฝากอ่าวันที่ยี่สิบเก้ามีนา เป็นวันบวงสรวงใหญ่อยู่ที่บ้านแม่ไล่เด้อ เอฟ ซี เด้อถ้าอยากไปก็โทรหาแม่ไล่ได้
ไปรวมได้เนาะแม่เนาะ
ก็เบอร์เออไปร่วมได้ค่ะไปอันนี้ได้ก็คือ
ค่ะ
เอฟ ซี อ่าเข้าเจ้าก็สิมาหลายอยู่อ่าซุ่มเพิ่นอยู่กรุงเทพซุ่มอยู่อ่าอ่าภาคเหนือภาคหยังเพิ่นก็สิมาเพิ่นก็ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดอยากมากก็อ่าถ้ามาบ่ถือก็โทรมาหาแม่ไล่ได้ก็เบอร์โทรศัพท์แม่ไล่ก็ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ดค่ะโทรมาหาแม่
ค่ะจดเอาเด้อ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไล่ได้
ค่ะ
เขียนเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเขียนให้อีกที่หนึ่งเนาะ
จ้า ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ดค่ะ
ค่ะสามารถโทรได้
อ่า แมนสามารถโทรได้ถามมาทางไปเมืองนั้นเมืองนี้เดี๋ยวแม่ไล่ก็จะบอกค่ะแม่ไล่ก็ติดตั้ง
ค่ะหากเพิ่นอยากได้
อ่าอย่างก็พุทโลชั่นไปให้
ผลหมากของหมากไปร่วมกันเนาะแม่
แมนถ้ามีผลผลหมากรากไม้ไม่ยังจะมาร่วม
Location
ค่ะ
บวงสรวงนำแม่ไล่ได้ค่ะสำหรับผู้เพิ่นมาบ่ได้ก็อยากโอนร่วมบุญอ่าซื้อผลหมากรากไม้ค่าบายสีซอยแม่ไล่ก็
อืม ก็โทรติดต่อทางไม่ไล่ได้เลย
เออติดต่อทางแม่ไล่โดยตรงได้ค่ะ ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ดค่ะ
ค่ะ
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ดค่ะ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเก้ามีนาเด้อค่ะเด้อเป็นมือบวงสรวงใหญ่ไม่ไล่
ยี่สิบเก้ามีนา
อ่าแมนอ่าปูทุกพระองค์มาหมดร้อยแปดสายปูฤาษีร้อยแปด
ค่ะ
แล้วก็ปูอือลือแล้วก็ปูโสมเฝ้าทรัพย์แล้วก็ปูศรีสุโธยาศรีปทุมมาแล้วก็ปูชีวขาว
คือไปทุกปู่ทุกย่าก็ว่าได้เนาะแม่เนาะ
แมนอัญเชิญมาทุกแล้วก็ปูอยู่ดงน้าเพิ่นก็อัญเชิญทุกพระองค์
อื
คือให้ไปอันนี้รับ
ม ค่ะ
อันนี้น้ำลูกน้ำหลานรับผลหมากรากไม้เครื่องหัวหมูเป็ดไก่มีครบเบิดของไหว้เทพยังไม่ได้กระจัดให้
บัดนี้ อืม ค่ะ
ค่ะ
ถวายปูญาเป็นชุดเป็นชุดไป
เดี๋ยวขอถามไม่ไล่ค่ะงอ่ะบัดนี้งวดนี้แม่ได้ส่งปู่แสนคำไปค่ะ
ยังบ่ทันได้ส่ง
อ๋อยังไม่ได้ยังบ่ส่งหยังจักปู่
ยังบ่ทันส่ง นี่วัดดงนาเพลินเพิ่งเพิ่งมาแมนค่ะ
เพิ่งมาแล้วจึงจะได้ส่ง
แมนค่ะ
อืม
เพราะว่าที่ส่งอยู่บ้านไม่ได้จะส่งวันเดียวคือวันที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ
เพราะว่าเป็นมือบวงสรวงพร้อมแล้วก็สิลงปูพร้อมค่ะ
อืม
เออมันเคยบ่ได้อันนี้ลงลงดูนะแต่ปู่แสงคำยังยังยังบ่ทันลงแม่แม่แม่ไร่ก็จะไปอยู่
ค่ะ
แต่ว่าขันช่องอื่นบ่ไปแม่ไร่ก็สิลงช่องแม่ไร่พารวยให้เอฟ
ค่ะ
ซี เบิ่งคือเก่า
จะฮอดมือมันก็ยังอีกหลายมืออยู่เนาะหาหามีหลายช่องไปเนาะแม่เนาะ
อ่าที่ผ่านมาจะเป็นปังแม่นแม่น แม่นแม่นแม่นก็อยากให้ไปอยู่ดอกเพราะว่าเลขมันเข้า
ค่ะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างวันนั้นสองห้าห้าไหมเลขล่างห้าห้าเลขบนออกห้าสองเข้าถือทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้ยเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะสุดนั้นเนาะ
แม่นจ้ะงวดนั้นก็ เอฟ ซี แม่ไร่ก็รวยปังกันทุกคนคันสองห้าสองบ่เต็มยังสิได้หลาย
อืม แม่นอย่าว่าเต็มเถอะเขาจ่ายครึ่งหนึ่ง
แม่นค่ะมันดัง
จ่ายครึ่งหนึ่งแต่ว่าห้าห้าไม่เต็ม
ค่ะ
ซื้อได้
แม่นห้าไม่เต็มเลย
แมน
โดนที่ที่จะออกแบบนี้คนกับบ่บ่ปานใดนะแม่เนาะ
อืม แมนเยอะ อืมเอฟ ซี เมื่อไรเขาเจ้าก็จัดบอกว่าถ้าสองหามันเต็มก็เอาห้าห้าบอกเขาเจ้าไปเขาเจ้าก็จัดเขาเจ้าก็ได้ค่ะ
อื
อืมเป็นเลขที่อ่ะซื้อได้พร้อมซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ง่ายเขาเจ้าก็รวยปังๆกันสุขูสุคนอยู่
ม ค่ะ ตอนนี้ก็
อ่าเมื่อนี้อ่าเมื่อไรก็สิล่ำถวายบวงสรวงไว้ซะก่อนเนาะ
ค่ะ ล่อล่อ
ล่อปูอินดำอยู่ทางไหนอ้น
ยังบ่
อ้นปูอินดำใส่อ้นเอาไปเอิ้นละมาแม่เอิ้นละมาอันอันอันนี้สักกันมาอันเชิญเป่าสักเคเทวดาจักเบิดก่อน
อ่ะตอนค่ะ แล้วก็
อ่าก็ไม่ไล่ก็จะล่ำถวายปู่ย่า
ค่ะก็รอเบิ่งแม่ไล่ล่ำเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้าล่ำแล้วก็ค่อยสิลงปู
ค่ะ
เอาขอโชคขอลาภน้ำปูให้
ค่ะ
แฟน เอฟ ซี ปังๆกันทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ
อืม
ไปเล่าต่อค่ะมัน
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโต๊ะให้แม่ไล่นั่งก่อนนะคะพี่น้อง
ล่ำคำแล้วมันสิบ่มีเวลาบอกกับเจ้า
อ่ะแม่
อืมเอามื้อมื้อนี้
ค่ะเพิ่นสิเพิ่นสิไปซื้อบ่
อ่า
ค่ะลาวเนาะ
ทันเนาะ
แม่น
อืมเพิ่น
ค่ะ
ลาวแม่ลายที่ส่งให้ตอนตะกี้เขาทุก
สิไปซื้อบ่ทัน
ค่ะ
มือเลยเนาะแม่เนาะ
เออเขา
ค่ะเอา
เอารอเบิ่งมือนี้เนาะค่ะ
ลาวไม่ไรเข้า
สามารถไปต่างประเทศได้
อืมลาวลาววันนี้
เออลืมเนาะ
เราลุ้นลุ้น
มารุ่นเนาะค่ะลาว
อ่าสำหรับแฟนห้าน้อยแฟนลาว
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแต่แต่แต่เอาอ่าห้าน้อยห้าน้อยเอาว่าคร่าวๆก็ได้อ่าแม่ลายจัดให้อ่ะห้าน้อยอันเย็นนี้น่ะอ่ามีเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า
ค่ะ อ๋อ
สามหาง
แล้วก็ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกมีแค่นี้
โอ้ค่ะ
ศูนย์ห้านี่น่าจะไปลาวได้ไหมวันนี้
อ่า อืม
เดียว
ดับเลย
ฮานอยวันนี้เด้อสำหรับของแม่ไรแฟน เอฟ ซี ที่เคยติดตามแม่ไรในไล่กลุ่มอ่าวันนี้แม่ไรบ่ได้ลงในช่องไล่
จดในปะหน่อย นี่จะเขียนรัฐบาลเหรอ
ค่ะ
กลุ่มแม่ไรเสียมา
หัว
อ่าบอกทาง
อืม
เล่าหน่อยกัน
อ่า ช่องยูทูบ
งามแต่ว่า
อืมฮานอยไม่ไร
มีหกคู่นั่นล่ะเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
ฮานอย
อ่อน
โอ้ยทำไมไม่มีสัญญาณเนาะ
สามน้อยร่วมมัดเลย
โอ้ยบ่จิ้วจิ้วอยู่เขาตับ
เจ็ดสาม
เออมันบ่มีสัญญาณ
เจ็ดสี่
เจ็ดห้า
โอ้ยเนาะปากกามันหมดหมด
ปากกาหมดค่ะ
หมุนติ้วๆเลยโทรศัพท์
อืม
อืม
ร้อน
สัญญาณมัน
ปากกาหมด
สาม
มันต้องได้ถ่ายคลิปพอ
ค่ะ
เจ็ดสี่
สิได้
ห่อนเดี๋ยวจังหน่อยจังหน่อยก็จะออกจากไลฟ์สดค่ะ
ไล่สดบ่ได้เลย แม่นอยู่
กับอันไหนก็แม่
ค่ะเขามาแล้วเกือบร้อยคนน่ะขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่เขามาติดตามทางช่องเนาะค่ะ
ป้าดหลายกว่าหมู่พุ่นตัวนั้น
อืมหลาย
โอ
คุณน่ะ
กว่าหมู่นะ
้ย
ต้องว่าเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น
เจ็ดแสนศูนย์ยังก็แม่
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเจ็ดสี่
ลาวเหรอ
เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าฮานอย
บ่ บัดนี้ติด
นี่
ฮานอย
อ๋อ
ศูนย์
ฮานอย
วันนี้
วันนี้ศูนย์หยังก่อค่ะ
ค่ะฮานอย
ศูนย์สี่
เดี๋ยวปิดไว้ก่อนแค่นั้นก็พอละเอาไว้
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
ศูนย์หก
ถ่ายคลิป
ศูนย์สี่
มันหอน
ศูนย์ห้า
เครื่องห่อนคักหนูไม่ด้วยกัน
อืม
อ่าสำหรับลาวเย็นนี้
ศูนย์หก
ลาวนะคะ ลาว ลาววันนี้
อ่าลาววันนี้ของแม่ไร
ฮานอยวันนี้
วันนี้เล่ามีตัวไหนแน่แม่
เราวันนี้เด้ออ่าของแม่ไรฟันอยู่ที่อ่าเก้าสามเก้าสี่
ลาวพัฒนาค่ะ
เก้าสามเก้า
ลาว
เก้า
สี่
ฟัน
สาม
เก้าสามเก้าสี่
เก้าสามกับเก้าสี่
เก้าสาม
อืม สวย
สวยมากค่ะ
สำหรับบน สำหรับบนคือ อ่าสี่เจ็ดสาม
สี่เจ็ดสาม
สามตัวบน
สามตัวบน
สี่ เจ็ดสาม
ค่ะจดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็แล้วก็สี่เจ็ดเก้ามีสองคู่มีแค่นี้
แล้วก็สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้า
แมนค่ะ สำหรับเล่าคืนนี้
เอาค่ะจังได้ก็
ให้ตัดเลน ให้ เอฟ ซี มันตัดเลนน้ำเด้อ
ให้ไปวินเอา
ค่ะ
ตัวเด็กที่เขียนอันน้อยแท้
ในนั้นเลย
เอาให้เพื่อนถือให้บ่
เห็นบ่
ก็ไม่เขียนตัวใหญ่ๆอีหลาเนาะ
เอา
สำหรับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง แม่แม่ไรปล่อยลาวพัฒนาเดี๋ยวบอกเพิ่นลาวพัฒนานั่น
ลาวพัฒนาค่ะ
นี่ค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะแม่
ห้าน้อยก็
จ้า
ไล่
เอาเขาไปเบิ้งเลยเด้อค่ะ
แม่ไร
ฮานอยตอนนี้ก็ยัง
เออก็ตอนนี้ยังได้ได้ยังได้
ยังได้อยู่
สองตัวฟันไปที่เก้าสามเก้าสี่ค่ะ
อยู่ จ้า
ชุดบนสองหางแตกสี่เจ็ดสามสี่เก้าสี่เจ็ดเก้าค่ะ
นี่ค่ะ
จ้านี่ก็มี
ส่วนฮานอยวันนี้ค่ะ
ฮานอยก็เอาไปจับได้
ค่ะ
ยังไม่ปิดเนาะ
มีอยู่หกคู่ท่านค่ะท่าน
แมนแมน
ทันทัน
เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าค่ะลูดเนาะค่ะลูดสองตัวเนาะค่ะ
ท่านอยู่ อ่าแมนอยู่ แมน
เจ็ดกับศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกค่ะ อันทั้งเทิงคือห้าน้อยค่ะ
แมน
อันข้างล่างมันเล่าพัฒนาค่ะ
ท่าน
ลาวค่ะลาววันนี้
ถ้าถ้าถ้าอัดเม็ดเดียวคือถ้าอัดเม็ดเดียวที่แม่ไรชอบคืออ่าหวยลาวพัฒนาเย็นนี้คืออ่า เก้าสี่เม็ดเดียว
โอ้ยเก้าสี่เม็ดเดียวฟังเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม ลาวพัฒนาขึ้นนี่
ฟันให้แล้วลาวพัฒนา
ที่แม่ไรชอบฟัน ฟันเก้าสี่เม็ดเดียว
คืนนี้เก้าสี่เม็ดเดียวค่ะ
วงกลมแดงจึงคืง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าบ่ได้วงกลมหรอกค่ะ แต่ว่ามัน
นี่ค่ะ
อืมบอกคนน่ะฟันได้เก้าสี่ฟัน
ฟันแล้ว ฟันตัวเดียวเลย
อืมลาวพัฒนาเย็นนี้
เน้นเน้น
ค่ะ
เก้าสี่
ที่ผ่านมาของแม่ไรก็ให้แม่ไรปล่อยอ่าเกตบนมันออกศูนย์เจ็ด มันออกเกตศูนย์สี่ล่างศูนย์เจ็ดที่ผ่านมาแม่ไรให้ให้ให้ติดเจ็ด
ใช่ค่ะ วันวันวันใดเหรอ
เออ
ให้รูดเจ็ด
วันศุกร์วันหนึ่งนี่เนาะ
แมนแมน
วันศุกร์วันศุกร์เมื่อกี้ออกเจ็ดศูนย์สี่กับศูนย์เจ็ดเนาะ
ค่ะ เจินไล่ตาทั้งหนึ่ง
แมนแมน
อืมสั้นงอกๆอยู่
เอาละ
วันวันนี้วันจันทร์เนาะ
มันมาศูนย์ แมนมันอยู่วันจันทร์
บนคือนอยนะคะ
วันนี้วันจันทร์ค่ะ
ข้างล่างคือลาวพัฒนาฟันตัวเดียวเก้าสี่ค่ะ
แมนเม็ดเดียว
เม็ดเดียวเก้าสี่ค่ะ
ไปฟัน
เอาฟันเลยค่ะฟันมนเอเล่รวดมือนี่
อีกรอบเนาะค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยก็ยังไปจับได้นะคะ
ค่ะบ่ออกตัวนี้ออกตัวไม้คือมันวานล่ะ
ท่านอยู่ฮานอย แมน
<laughs>
นี่เท่านั้น
โอ้ยหมดจิ้วๆเท่ากับเลย
เมื่อวานนี้ก็เข้าไม่ไรห้าน้อยเจ็ดสามแล้วก็ห้าเจ็ด
นั่น
ค่ะ
ห้าน้อยไม่ไรเข้าสองน้อยเมื่อวานนี้
โอ้ค่ะ
นั่น
เข้า เข้าสมืออยู่ตามที่ส้มไหลี่
อืม น้องบ่เห็นจักมือเลยน้องใจบุญไม่เห็นน้องใจบุญออกคลิปจักมือเลย
น่ารุ่นมากๆเลยเนาะค่ะ
ตามที่ส่งหายไอลี่น่ะ เข้า
แม่นแม่น
ค่ะ
ห้าน้อย
ค่ะ
น่าลุ้นมากๆ เพราะว่าสองหางเนาะค่ะ
แม่นค่ะแม่นค่ะให้สอง
เล่า
บ่หลายเนาะ
หาง ให้ เอฟซีได้มีเงินมีทองได้มีตังค์
บ่หลาย ค่ะ มีตังค์ได้
ใกล้สงกรานต์แล้ว
แม่นค่ะ
แม่ไรอ่ามอบอ่านี่แหละ <laughs> เป็นอ่าสินน้ำใจ
ของขวัญนะแม่เนาะ
ค่ะ
เออคือให้นี่ละให้ให้ได้มีอัดมีเบียก็คือนี่ละให้
ค่ะ ก็คือแม่ไล่
เน้นเน้นเนี่ยเก้าสี่เลยเราเย็นนี้เราพัฒนาเด้อ
เก้าสี่ไปเลย
ค่ะ
แม่
อ่า แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ส่วนเบอร์เลขสามตัวก็สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดเก้ามีเท่านี้
ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ อันนี้คือนอย เขาจักน้อยไปน้อเนาะ
มาท่านออกหรอกเฉพาะจิตมันท่านออกไป
เนาะโอ้พึ่งสามโมง
ตอนนี้กี่โมง
ตั้งแต่สี่โมงแล้ว
จะสี่โมง
อ๋อค่ะ
ก็ออกสี่โมงสิบห้ามาท่านออกแค่นั้นน้อย แต่ปูและสีพระท่านมากเลย
จะสี่โมงแล้ว
เอ้า
ค่ะเล่าห้าน้อยเฮาก็ได้เบิ่งกันไปแล้วเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อย
เอาสี่เม็ดเดียว แมน รออีกแป๊บเดียวบัดนี้หวยรัฐบาลวันที่หนึ่งเมษา
วันนี้โชคสองเด้งค่ะ
ค่ะ
ฟัง
นะ
อะไรเนี่ยเอื่นเป็นอย่างอยู่
เอิ้นปูบ่ นะมีจะไป
ขออีก สิบกว่าคน สิฮอดร้อย
ป้าดไล่สดเป็นประวัติศาสตร์เลยตัวนี้ไม่น้อยได้
เนาะ บอสุเที่ยหาหกร้อยพุ่นจ้ะ
ที่
จ้ะ เที่ยนี่
เขาคนเขาบางหลายสั่น
นานๆที่เนาะ
มีเขาก็เจ้าทานเลขเสียใหญ่
ค่ะ
เสียใหญ่คนดี ดูดีดี
ได้เสียใหญ่ เอามือเลขออกทำไมไม่ไปถามโค้งสุดท้ายไม่ไรหรอไม่ได้ฟันให้
มาค่ะ
สายวิ่งไม่ได้ประวัติเด้
ที่ โอ้บ่ได้ถามเลย
แมน ให้ให้ให้สายวิ่งเม็ดเดียว
เอาเอาไม้งวดนี่ละ
เออโทษไปเด้อมือมือมือเลขออกสำหรับสายวิ่งสิบอก
มีใครไปถ่าย
ค่ะ
เลยเม็ดเดียวบน
งานแม่ไรที่บางบวงสรวงที่บ้านหรือเปล่าครับ
บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวสิบอกสำหรับสายวิ่ง
แม่ไรรอเลข
สำหรับสายวิ่งสายแลนมันบ่ค่ะ
เออแมนเมื่อกี้นี่อ่าแม่ไม่ไล่ให้ซีกับเจ็ดมันมาเจ็ดเลย
รอเลขรัฐบาลอย่างเดียว
อืม
ใกล้สงกรานต์แล้วจะได้มีเงินกลับบ้าน
เจ็ดทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ว่าซีมันมาเขา
ไม่ถึงสามนั่นเอง
จ้า
มันเป็นสาม
ไปจังไดกับทาเนาะค่ะทาทาเลขแม่ไล่เพิ่นวางสิมือบวงสรวงสิมีไผไปบ่ว่าซั่น
อ่า มีมาเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี เด้อ
มีอยู่ค่ะ
อยู่ที่บ้านแม่ลายบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลยางหล่ออำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็อยู่กรุงเทพ
สี่สองเจ็ดเก้า
หาเทียมีโชคมีลาภเพิ่นก็สิได้มีเงินกลับบ้านเพิ่นว่าจั่งซี้
หกเก้าวิ่ง มีเฮครับผมโอ้ขอบคุณมากค่ะพี่
ละเย็นนี้เล่าเลยจัดไป
ค่ะ
เลขวิ่ง
จัดเหล้าไปก่อนค่ะมื้อนี้
เออจะเล่า
อันนี้อันนี้อันนี้สามารถไปวิ่งน้อยหรือเล่าค่ะที่ที่คอมเมนต์กันมานี่ค่ะ
รวยเล่าก่อนนะคะ วันนี้ วันนี้
หรือรัฐบาลคะ
โอ
เล่าขึ้นนี่ละได้เงิน
้ยหนูก็ไม่มี
ยังไง
ให้ได้เงินเล่านี่ละ
สัญญาณเนาะ
ตอนนี้ไปเล่าวซะก่อนค่ะ
นี่ค่ะ มาเบิ่งหน้าแอดก่อนเนาะ
ค่ะ เอาเหล้าไปก่อน
หาเพิ่นก่อน
อีกเจ็ดคนค่ะ ขออีกเจ็ดคน
ฟ้าจังหอน จังหอนค่ะข้าหน้าสงกรานต์ในที่ไทยได้แล้วมันเพียงโทรศัพท์หนาหอน
เดี๋ยวมันจะหน่อยก็จะได้ออกไล่ตัวแล้วเนี่ย
แม่น อ๋อก็จะออก
เดี๋ยวอดใจรอเดี๋ยวให้ปู่ฤาษีฤาษีอินดำเพิ่นมาทำพิธีแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไม่ไรก็
โอ้ร้อนมาก
ก็สิบแปด
จะรำถวายปู่ย่าก่อน
ยี่สิบที่ก็สิ
อืม
แล้วก็จะลงประทับปู่
เก้า
มียี่สิบหกคนนี่นี่
บอก อันนี้สิบแปดนาที
ของหนูเกือบยี่สิบนาทีแล้ว
สิบแปดนาที เดี๋ยวแอดก็สิขอโดดห่านก่อนเด้อจักหน่อยนี่เนาะ
โทร ศัพท์ฮ้อน
โตนห่านกัน
โทรศัพท์ฮ้อนคัก
ค่ะสิโตนห่านออก
โทรศัพท์ร้อน
เออ
สักวัน
มากค่ะ
ตูนห้านออกจาก เอฟ ซี ที่
เดี๋ยวจะเป็นคลิปให้เบิ้งคือเก่าละค่ะท่านผู้
ค่ะ ก็สิ
อ่า
ชม
ต่อไปก็คือสิได้เป็นคลิป
อ่า แมนเบิ่งคลิปเอา
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดูเป็นคลิปเอา
สาธุแม่ไล่
ขอให้มาลาวันนี้นะคะ
อืม
เล่าเล่าไม่ไล่ตั้งแต่แอดตั้งแต่ไม่ไล่ส่งมาให้แอดค่ะ
อืมเขาเขาตลอด
บอผาดจักมือแล้วค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ากลัวที่บ่อยากเอาลงคลิปให้เบิ่งอย่างมันปนกันเดี๋ยวก็ว่าเออนี่รัฐบาลเนาะค่ะ
เออ แมน
ถ้าผู้ใดอยากได้คือโทรมา
เออโทรมาถาม
ค่ะ โทรมาถามได้เพราะว่า
โทรศัพท์ใหญ่หนาใหญ่หลังอยู่
เพราะว่าหนูก็จะบ่เฮ็ดห้าน้อยบ่เฮ็ดเล่าวมาปนกันจังซี่นะคะ
ของหนู ของหนูบ่มีสัญญาณ
เพราะเพราะเพราะ เอฟ ซี บางคนเพิ่นสับสน
แม่ไม่บอกเอาทำไมเลขเยอะจังอหย่างอหย่างเป็นจังซี่นะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมเข้าใจจังซี่เนาะ
เออแมน แมน แมนแต่แต่สำหรับอ่าที่ที่จะจะเอาประจำก็คือเฮ็ดช่องอีกช่องหนึงสำหรับฮานอยกับลาวโดยตรงเลยแมน
น้อยลาวโลดเนาะ
อ๋อค่ะ
ใจบุญน้อยลาวโลดบ่
แมน เออ
คือบ่มีเวลาแต่ตอนนี้ก็ยังบ่มีเวลาอยู่
ใจบุญนอยลาวเลยคือส่งให้ประจำเลยเออส่งให้ประจำเลยฮานอยลาว
ค่ะไม่ไรส่งให้ทุกวัน
อืม
แต่หนูไม่มีเวลาเอามาพูด
ส่งให้ไล่กลุ่มทุกวันเลย
สวัสดีค่ะแม่ไร
ชอบแบบไปเปิดอีกได้บ่นี่
ขอสามตัว
เปิดอีกช่องหนึงคือสำหรับออกลาวก็ฮานอยเด้
ออก
แมน
เป็นปล่อยแนวทางเนาะ
สำหรับสายฮานอยสายลาวเขาเจ้าสิเบิ่งเฮาทุกมื้อ
คนไปแล้ว
ปล่อยปล่อย
ซุ่มนั่นน่ะ
แม่นช่องลาวก็
ปล่อย
สองร้อย
คือช่อง
ปล่อย
กว่า
ลาวไปเลยช่องรัฐบาล
ลาวปล่อยน้อยเนาะ
อืม
ก็คือรัฐบาล
รัฐบาลนี่คือเฮาไว้ช่องนึงอีกมันเขาบ่ปนกัน เอฟ ซี เขาบ่ปวดหัว
แม่นอยู่ค่ะ
แม่น
เดี๋ยวก็สิปวดหัวเดี๋ยวก็เล่าฮานอยน้ำกันอีก
ฮานอยมื้อละสามรอบพู้นเนาะ
ปูเฮ็ดหยัง
เอิญน่ะปูกำลังเดินไปเอาของอยู่เลย
โอ้
เราไปยืนเว้ากับ
ฮานอยมี ไม่ใช่มีสีฮานอยด้วยเหรอ
ปูอยู่พูดกับอาจารย์
มาแล้วมาแล้ว
พี่
กับอันหมอม
สีฮานอย
เออน้อง
กำลัง
บวกลาว
<coughs>
โอ้สองเส้นหน่อยคือมีคนเบิ่งหลายแหละ
วันไหนมีลาวค่อยบอก
โอ้ย
ใกล้ฮอดร้อยแล้ว
โอ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
้ย อันแอดกับบ่มีสัญญาณไหมคะหนูละงวกหน้างวกหลังอยู่
สำหรับงานบวงสรวงไม่ไรเด้ออย่าลืมเด้อ
ยี่สิบเก้าเนาะ
ยี่สิบเก้ามีนาอ่าช่อง YouTube ก็เชิญ
อีกจักหน่อย
เชิญไปทุกทุกคือเอิ้นเอิ้นเชิญทุกคนเนาะแม่เนาะผู้ใดอยากไปร่วมก็ไปได้เนาะ
ติดตามไม่ไรแมน แมน อ่าสำหรับ เอฟ ซี ช่องนั้นช่องนี้ก็ไปกระทายเขาเจ้าสิได้ติดตามเขาเบิ่งน้ำพร้อม
ค่ะ
ค่ะ
ขอเล่าเนี่ยครับ
เอาคือบอกไปแล้วเล่า
ผู้ใจรับมาหน่อยยิ้มให้เพิ่นเบิ่งหน่อย
อ๋อเล่าวบ่ค่ะ
ขอเล่าเนี่ยครับว่าซั่นคุณพี่อีหยังนี่สกลนครบ่คุณพี่สกลนครบ้านเฮา
ค่ะเล่าวฟันไปตัวเดียวเด้อค่ะ
นี่นี่ใต้นี้เรียมหนึ่ง
วันเก้าจีน <laughs> พ่อพ่อแอดนางลงข่อยบ่มีสัญญาณ
เดี๋ยว นี่ค่ะคุณพี่ขอเล่าอันนี้ละคือลาวแม่ไรแล้วค่ะ
ต้องยืนเป็นเสาโทรศัพท์
ข้างเทิงเป็นห้าน้อยวันนี้ข้างใต้เป็นลาวค่ะใต้ฟันไปที่เม็ดเดียว
เก้าสี่
เก้า สี่เม็ดเดียวค่ะ
ค่ะ
นี่เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ เดี๋ยวมาแรกไปเจอกันอีกคือเก่า
โอ้จะได้ไปเฮ็ดเป็นคลิปแล้วเด้อค่ะ
ค่ะ
นี่
จะเฮ็ดแล้วนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะขอตัว
มื้อแรงไปพ้อกันอีก
อืม
อ่ะเอา
เลขบน
ขอตัว
อืม
เลขบนบอกก็นำมาล่ะ
นะคะ
บอกแล้วค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะ
บนซ้ำซ้ำซ้ำตัวแตกค่ะ
เวลาก็ยี่
โอ๊ยไปทางคุณดีกว่า
สามสิบนาทีแล้ว
ค่ะสองหาง
โทรศัพท์ฮ้อนฮ้อนค่ะท่านผู้ชม
แมน
ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
สัญญาณไม่ สัญญาณไม่ค่อยชัดนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แอดมินจะขอ
ค่ะไปติดตามกันต่อที่เป็นคลิปเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ลาไปก่อนเดี๋ยวจะเฮ็ด
สำหรับคลิปนี้ขอโตนฮานไปก่อนเนาะค่ะ
เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง
ค่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
เอา